สุภาพบุรุษหยุดข่มกระเทยเด็ก สุภาพมังเอกแสดงธรรมนำคืนคม สภาพปากสภาพคอหน้าระทม สภาพชมแมนจริงๆหน้าหงิกงอ ใส่จีวรหอนแดกไม่ทำกิจ ใส่สบงวิปริตแต๋วแตกหอ ใส่เสื้อยองลองศึกมาคิงหัวคอ ใส่สะดอรอทำกินชินญาติโยม ชายอะไรไส้เน่าเด้าแต่กล้อง ชายแท้จ้องจ้องด่าคนยนดูโฉม ชายสาวแตกแหกปากด่าเสื่อมโทรมชายด่าโยมอ้างว่าเทศเปรตจริงๆ อันเนี้ยเข้าไหมครับท่าน
แล้วค่อยเข้ามาเจอฉัน ถ้าเธอไม่ไปปฏิบัติตรงเนี้ย เธอไม่มีวันได้เจอฉันหรอกจะไม่เธอเข้ามาขอเข้ามา แล้วบอกว่าถ้าอาจารย์ไม่ไปทำแบบเนี้ยกรรมอ่ะมันจะไม่ได้ยกออกหรอก มันก็จะติดกรรมแบบเนี้ยต่อไปเก็บจะมาตลอด
สวัสดีครับ
พี่แก้วพี่แก้ว
โอ้ยพี่แก้วผมรอติดตามเลยนะครับ หนังเรื่อง
โคกะโหลก
อ่าใช่ครับ
ไม่มีทนายนึกถึงทนายแก้ว
ไม่ผมชอบที่แพรรี่ให้อภัย
ไม่หนูไม่ตั้มอยู่แล้ว
เพราะหนูเป็นคนสละสิทธิ์ในการแจ้งความดำเนินคดีหนูบอกว่าหนูไม่ฟ้อง มันถือว่าเราสละสิทธิ์
มาก
เป็นการพูดได้ดี
พี่หนุ่มขา
พี่หนุ่มไป
เอ่อหนูไม่รู้มาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมถือ
เอาถือไว้ก่อน
ถือให้ก่อนถือให้ก่อน
หนูอยากถามว่าปกติพี่หนุ่มชอบทานปูหรือชอบทานปลาคะ ไม่อันนี้ถามแบบซีเรียสไม่ได้อะไรเลย
ชอบทานปลา
อ้าวเหรออ้าวแล้วแต่ว่าหนูรู้ใจหนูกับเอาปูมาให้แล้วปูกล้ามโต
ไม่กิน มันกระตุ้น
อ๋อๆแสลงเหรอคะแสลงกับปู
มันกระตุ้นหัวใจ ใช่ใช่
เรื่องจริงนะคะ
จริง
อ๋ออันนี้
เรื่องจริงนะกุ้งก็กินไม่ได้
อ๋อค่ะ
กุ้งไม่ได้ปูไม่ได้ หอยกินได้แค่บางอย่างแต่ปลากินได้หมด
เป็นปลาอินทรีแดดเดียวค่ะ
ขอบคุณ
พี่หนุ่มชอบทานปูหรือชอบทานปลาคะ ไม่อันนี้ถามแบบซีเรียสไม่ได้อะไรเลย
ชอบทานปลา
อ้าวเหรออ้าวแล้วแต่ว่าหนูรู้ใจหนูกับเอาปูมาให้แล้วปูกล้ามโต
ไม่กิน มันกระตุ้น
อ๋อๆแสลงเหรอคะแสลงกับปูเหรอ
มันกระตุ้นหัวใจ ใช่ใช่
เรื่องจริงนะคะ
จริง
อ๋ออันนี้
เรื่องจริงนะกุ้งก็กินไม่ได้
อ๋อค่ะ
กุ้งไม่ได้ปูไม่ได้ หอยกินได้แค่บางอย่างแต่ปลากินได้หมด
เป็นปลาอินทรีแดดเดียวค่ะ
ขอบคุณ
ทอดใหม่ๆทานได้เลยค่ะกลับไปบ้าน
ตอนนี้คือทานได้เลย
ไม่ต้องอุ่นไม่ต้องเวฟก็ทานได้เลยปลาอินทรีแดดเดียวสุกแล้ว
อยากไปทานกับข้าวต้ม
ได้ค่ะ
ขอบคุณนะ
ครั้งหน้าเดี๋ยวอาจจะมีปูมาด้วยแต่ว่าครั้งนี้เอาปลาไป
ครับ เอาเป็นหอยแล้วกัน
เอาหอยเอาหอยแทน
หอย
ครั้งหน้าเอาหอยมาขอบพระคุณที่อวยพรให้
ขอบคุณนะครับ Happy Day นะครับ
ขอบพระคุณค่ะ อย่าลืมนะคะ ทุกคนขาใครอยากทานปลาแบบที่ดิฉันมอบให้กับพี่หนุ่มกรรชัยเมื่อกี้นะคะ พิมพ์รหัสปอปลาหนึ่งใต้คลิปนี้เลยปอปลาเลขหนึ่งนะคะ ใต้คลิปนี้หนึ่งแพ็คจะได้ปลาอินทรีสี่ถึงห้าชิ้นนะคะ น้ำหนัก สี่ร้อย กรัม ราคา สี่ร้อยยี่สิบเก้า บาทส่งฟรีไม่มีปลายทางนะคะ พิมพ์ปอปลาหนึ่งได้ปลาอร่อยไปกินนะคะ พี่หนุ่มทานปลานะคะ แต่ไม่กินปูงงมาก เพราะว่ามีปัญหาเรื่องหัวใจ <laughs> อันนี้เรื่องจริง ปอปลาหนึ่งค่ะ ปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทาน ไม่ต้องอุ่นไม่ต้องเวฟทานได้ทันทีพิมพ์ปอปลาหนึ่งจ้า